ตอนนี้เราก็ออกจากโรงแรมมาแล้ว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะได้กินอาหารนอกโรงแรม นั่นก็คือที่ครัวพยาภูเก็ต และรีวิวมาคือแบบ
เยอะที่สุด รีวิวสูงสุดในภูเก็ต
เออ ก็คือแบบ
ดีที่สุด
เวอร์แบบว่าวะ เดี๋ยว เดี๋ยววิจารณ์นอกร้านแล้วกันถ้าไม่อร่อย
นะ บอกเลย
อืม อ้าวมันเป็นอย่างนี้เหรอ อร่อยข้างในมันอร่อย ไม่เคยกิน
พอเจ้าให้ดูยังเล่นอยู่
ร้อนเหรอ อืม
เผ็ดมาก
มันมีกลิ่นนี่นะเครื่องเทศแต่อร่อย หลังจากที่ไปกินร้านอาหารครัวพยาภูเก็ตที่เขาว่าเด็ดกันเนี่ย อร่อยไหม
อร่อยเข้มข้น
เออ อร่อยเข้มข้น แต่ก็ต้องกินกับข้าวเพราะว่ามันค่อนข้าง
ใช่
ค่อนข้างเข้มแบบรสชาติอาหารใต้อ่ะ ก็
อืม
ชอบนะ อร่อยดี แล้วก็เมื่อกี้ก็เลยไปส่งอากะหลานที่สนามบิน ทีนี้ก็เลยเรากำลังจะตรงไปหาดป่าตอง
ป่าตอง
อืม เพราะว่าเอาจริงยังไม่ไม่ไม่ถึงภูเก็ต เพราะว่าเรายังอยู่แค่โรงแรมมาสองคืน
อืม
และเรายังไม่ได้เจอทะเล เราต้องการทะเล ไกลไหมอะจากสนามบิน
ก็สามสิบโลได้
สามสิบโล แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามีกล้องนี้ด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวจะทำรีวิวตัวนี้แยก ถ้าใครสนใจก็รอดูกดติดตาม Subscribe เอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปของอันเนี้ยมันจะตามมาอีกทีหนึ่ง คือมันเป็นกล้องฟิล์มใช้แล้วทิ้ง แบบกันน้ำก็คือสามารถที่จะดำน้ำได้ด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะน่าจะได้ดำน้ำถ้าฝนไม่ตก ก็คือก็เลยซื้ออันนี้มาเพราะว่าเอออยากมาถ่ายรูปปลาอะไรเงี้ยเผื่อว่ามันจะได้อีก feel หนึ่งที่เราเออยังยังไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหลังจากที่เรากำลังเตรียมตัวไปป่าตองอย่างดี นี่คือบรรยากาศตรงหน้าที่เกิดขึ้น ตกแน่นอนนะ กำลังจะเห็นทะเลแล้ว เฮ้ย โทษนะ บรรบรรยากาศคล้ายๆหัวหินนะ เฮ้ย ไม่ได้นะนี่มันภูเก็ตนะเว้ย
แกว่าหัวหินเหรอ
ทำไมอะ
ฉันว่าเหมือนแบบ
พัด
ชะอำอ่ะ
ไม่
บางแสน
บางแสนเหรอ
จริงๆบางแสนเลย
เออ บางแสน
เอาไหมเอาเลยไหม
เฮ้ย อ่ะเอาเลย จอดเลย จอดเลย
คือเราอยากเห็นทะเลเต็มทีแล้ว
ใช่ ไม่ เรามองตรงนี้อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ลงไปมันต้องเป็นอีกแบบแน่น
จะได้ชัด
เออ
ว่าเป็น
ชัวร์
บางแสนแน่นอน
เฮ้ย บ้ามันคือภูเก็ตป่าตอง ดูบรรยากาศ เป็นไง เป็นไงบ้าง บรรยากาศมันคล้ายๆพัทยาอยู่นะ แต่สีน้ำมันก็ดูสะอาดกว่า <laughs> เราอาจจะมาผิดจุดหรือเปล่า ประมาณนี้ แต่มันก็สวยดีนะอะลองดูบรรยากาศ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าอะไร หมอก แล้วก็
โอ้
มีโรงแรมต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเพื่อนๆลองหารีวิวดูก็ได้นะ ไอ้พวกอย่างเงี้ย ได้บรรยากาศสวยๆหมดเลยปึ๊บก็เป็นทะเลปุ๊บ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 ฝั่งนี้ปุ๊บก็เป็นอีกเขาหนึ่งเราก็ย้ายตรงที่จอดมาแล้วเลื่อนมานิดนึง มันจะมีธงแบบนี้ มันจะเป็นธงสีชมพู เราก็เลยเอาเสื้อที่ซื้อมาเมื่อวาน เอามา mix เพื่อที่จะถ่ายรูปกับ
โห
ธงตรงนี้ไปตามมาตามมา ฟ้าฝนไม่เป็นใจกับเราตามเคย มืดมาอีกแล้ว เริ่มลงเม็ดแล้ว คงต้องเข้าไปเช็คอินโรงแรมแล้วล่ะ ภูเก็ตแบบร้างมาก ไม่มีคนเลยอ่ะ แบบคนน้อยมากๆ
มาก
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันเงียบมาก เมื่อกี้
คนยังนับได้เลย
ผ่าน <laughs> เออ คนยังนับได้เลยอ่ะ ตอนนี้เราก็มาแวะตรงหาดกะลิม มันมีของขายข้างทางแบบเนี้ย เอ้ย ดูคึกคักขึ้นมานิดนึงเนาะ
เออเออกลายเป็นคนมาตรงนี้เยอะกว่าป่าตอง
ใช่ เออ แล้วก็เดินชิลๆจริงๆมันก็แอบสวยอยู่นะ มันให้บรรยากาศความแบบภูเก็ตอะ เมื่อกี้ก็เลยลงไปซื้อปลาหมึกย่าง ได้ปลาหมึกย่าง ได้ปลาซาบะกับไก่มา แล้วก็ แล้วก็ไปไหนแล้วล่ะ โรตี นี่ อืม ปลาหมึกดี ปลาหมึกอร่อย
อีกแล้วเหรอ
น้ำจิ้มมันแซ่บอยู่อ่ะ อืม
ถึงเครื่อง
เออ เจอปลาหมึกแบบ อร่อยแบบนี้หลายร้านละ หลายร้านละ
แต่อันเนี้ยน้ำจิ้มไปสด
อืม น้ำจิ้มไปสุด มันถึงอ่ะ มันถึงเครื่อง คือมันเผ็ดจริง มันเผ็ดแบบ
ใช่
มันใต้ไง มันใต้ มันเลยซีด อืม อันนี้ โรตีกล้วยช็อกโกแลต อย่างงกล้องนะ พอดีแบบ มือมันไม่ว่าง มือมันต้องกินด้วย อืม ช็อกโกแลตเข้มเนี่ย แต่ว่ากล้วยมัน มันสุกไปอ่ะ
ใช่ไหม
อืม มันสุกไป เรามาถึงกันแล้ว อันนี้คือโรงแรมที่เรามาพัก อยู่ที่หาดอะไรนะ
หาดกมลา
อยู่ที่หาดกมลา วิวสวยนะ สวยพอๆกับป่าตองเลยอะเผลอๆสวยกว่าด้วย แล้วก็อันนี้เรามาถึงก็เย็นแล้วแหละประมาณหกโมง ก็เดี๋ยวคงไม่ไม่ได้ทำอะไรมาก ก็เดี๋ยวเข้าหาที่พัก แล้วก็พรุ่งนี้เรามีอาหารเช้าเตรียมเราอยู่ เพราะว่าที่นี่อาหารเช้าเขาเด็ด แล้วก็เป็นเซตน่ากินมาก จองไว้แล้ว ให้อารมณ์แบบเหมือนอยู่เหนือเลยอะแต่ว่าเราอยู่ทะเลแล้วเราก็ได้บรรยากาศทะเลด้วย บรรยากาศที่เนี่ยจะค่อนข้างไปทางแบบตกแต่งแบบไทยๆ ผสมผสานกับอินเตอร์ นี่คือโรงแรม เออ ถ้าใครชอบแนวเนี้ย ต้องนะ พาเข้าไปดูตรงจุดเช็คอิน แล้วมองออกไปก็คือเห็นทะเลเลยอะ นู่นเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตรงข้างนอก นี่คือทะเล ชอบอ่ะ เฮ้ยเขาก็มีตรงนี้นะนะ safe zone แล้วก็ตรงนี้ข้างล่างมีสระว่ายน้ำ บรรยากาศก็คือภูเก็ตจริงๆ น่ามาว่ายน้ำอ่ะ มันว่ายได้ระยะยาวอ่ะ ว่ายได้จริงจังอ่ะ Welcome นี่คือน้ำแหละ อืม อร่อย ไม่ใช่อะไรคือเหนื่อยไง เดี๋ยวจะเข้าห้องแล้วแหละ ไปนอนเหนื่อย <laughs> แต่ว่าพรุ่งนี้มีอาหารเช้ารอเราอยู่ เรื่องกินเรื่องใหญ่ เย็นนี้ก็ กินอะไรก็ได้ มื้อเช้าเราจัดหนัก ตอนนี้เราก็มาถึงห้องกันแล้วจะพาทัวร์ห้อง ต้องบอกก่อนเลยว่าเขาตกแต่งได้แบบ ไม่ เออดูดีอะแบบผู้ดีต้องใช้คำว่าผู้ดี สวยเนาะ คือตกแต่งดูแบบ โทนสีอะไรคือชอบแล้วถ่ายรูปได้ เออชอบว่ะ เนี่ยเอ๊ะแล้วก็มีคนนั้น กำลังถ่ายรูปอยู่ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะนอนแล้ว
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Will I slowly lose my mind?
เช้านี้เราก็หิวแล้ว ก็เลย อย่างที่บอกไปเมื่อคืนเนาะก็คือว่าเรามีสั่งเซตอาหารเช้าที่โรงแรมนี้ไว้ แล้วคือมันจะต้องมีลงน้ำอะไรด้วย ก็เลย นี่ มีชุดแบบแอบแบบ อ่า แต่ว่าหุ่นยังไม่ดีอะเนาะก็เลย ไม่ได้ ไม่ได้ถอดเสื้อก็จะมีสระว่ายน้ำชั้นล่างแล้วก็มีชั้นบนด้วย namaka resort kamala นะครับ ที่เนี่ยก็คือจะมีเซตอาหารเช้าราคาประมาณ ห้าร้อย บาท ก็คือจะเป็น floating breakfast นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง นี่เลย นี่ก็จะเป็นอาหาร breakfast นะครับ ก็จะมีออมเล็ต มีเบคอน มีแฮม มีไส้กรอก ตรงนี้ก็จะเป็นขนมปังแพนเค้กเนาะ มีน้ำส้มให้ด้วย แล้วก็นี่เลยมีกาแฟครับ honey แล้วก็มีผลไม้ปิดท้าย น่ากินมากๆ ขอบคุณครับ อืม เบรคฟาสต์ไข่ดาว แล้วก็คงมีคนกินแหละ แม็กกี้ ใส่ไปเยอะๆอืม
ดูดีเหรอ
อืม สุกกำลังดี เดี๋ยวหลังจากอันนี้เราจะไปดำน้ำแล้วก็พายเรือคายัก ถ้าฝนไม่ตก ซึ่งบรรยากาศตอนนี้คิดว่า น่าจะได้ น่าจะสำเร็จ หลังจากที่เราพลาดมากี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ไม่รู้ แต่เมื่อกี้ ชอบมาก ไม่เคยมาถ่ายแบบนี้แหละ มันเป็น ลอยน้ำอ่ะ เคยเห็นแต่คนอื่นถ่าย
floating breakfast
อืม จานใหญ่มาก อันนี้เป็นไก่
ได้ได้จ้ะ
ไก่มัสมั่น อันนี้เป็นแซลมอน
ขอบคุณมากค่ะน้องบีจ้ะ
สเต็กแซลมอน แล้วก็เป็นสลัดครับ
ซีซ่าสลัด
ซีซ่าสลัด น่ากินมาก
จานใหญ่มาก
เออ จานใหญ่มาก เดี๋ยวให้เทียบกับมือ ใหญ่กว่ามืออีกอะ
เนี่ยน่าจะเจาะไข่ไข่แดงตรงนั้นด้วย
เอาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็เยิ้มไปกับซอส
เออ
อืม
อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อืม
จริงๆมันน่าจะกินแบบนั้นก็ผมเข้าใจว่าจะต้องเจาะกันแน่ๆเลยพอมาถึงเออยังเว้ย
<laughs> ไม่บอก <laughs> ไม่ได้เจาะไม่กล้า
ลองดูครับลองดูลองดู
อ
ครับมันจะเยิ้มแล้วก็เดี๋ยวตักซอสใส่ไปเลยฮะ
ืม โอเค
แล้วก็ไปคลุกมันอีกทีหนึ่งครับ
เข้าใจแล้ว ครั้งหน้าต้องซ่อมนะ
ครับ
<laughs>
จริงๆกับผมนึกว่ายังยังยังไม่ทานกันเอาซอสเข้าไปในไข่เลยครับอ่า
เอ อ
อืม
แล้วก็คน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 รวมเลย
อืม ครับ
แล้วก็กินกับผักไปเลย
อืม
เชฟ recommend นะคะตอนนี้
ครับ
recommend การทานที่ถูกต้องแล้วก็ให้เพิ่มสี
ใช่ใช่ใช่
ไม่ถ้าถ้า
เพิ่มรสชาติให้ให้อาหารเรา
ถ้าเรากินแบบไข่ต้มมันก็คือจะจบแบบไข่ต้มใช่ไหมฮะแต่
อ่
ครับ
ทีนี้ผมอยากให้มันมีมันมีของเล่นนิดนึงครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะดูแบบมีอะไรเลยอ่ะ
ใช่
ครับ
อันนี้คือผลลัพธ์ที่ได้
ทำไมเราถึงไม่ทำแบบนั้นตั้งแต่แรก
อืมอืมอืม ออกจากโรงแรมน้ำมะกาแล้วเดี๋ยวจะไปโรงแรมนาคาต่อ เพราะว่านาคาเนี่ยเรามีกิจกรรมก็คือดำน้ำแล้วก็พายเรือคายักไปแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาก็คงเลือกทำให้เร็วที่สุด เพราะว่าเราจะต้องไปขึ้นรถเนี่ยบ่ายสาม แต่ตอนนี้เที่ยงแล้ว ไม่รู้ว่าจะทันไหมกำลังลุ้นลุ้นอยู่ สรุปก็คือโรงแรมเนี้ย ราคาโอเค
อืม
ราคาแบบหลักพันใช่ไหม
อืมหลักพัน
ประมาณแบบ พันกว่าๆสองพันอะไรเงี้ย แต่ว่า ได้วิวแล้วก็บรรยากาศเนี่ย แบบเป็นภูเก็ตแบบที่เราต้องการจริงๆ เราก็มาถึง The Naka Phuket กันแล้ว เดี๋ยวจะ พาไปดูบรรยากาศ อันนี้ก็คือตรงเป็น
ล็อบบี้
ตรงล็อบบี้ที่จะรับลูกค้า ตรงนี้ก็คือตัวห้องพักที่เรากำลังจะไปพักกันอยู่ตรงนี้ แล้วทุกคนดู วิวตรงนี้คือเป็นเขาแล้วพอมองออกไปปุ๊บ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 กล้องตามกล้องตามปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เป็นทะเลภูเก็ตเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันไกลใช่ไหม เราเดินไปมันจะลำบาก ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเขามีรถรถกอล์ฟ หรือว่าพวกรถตุกๆอะไรแบบนี้ มาแล้วรถมาเรามาแล้วไป
มีกี่ห้องอะคะ
เก้าสิบสองวิลล่าครับ
เก้าสิบสองวิลล่า วันนี้ฟ้าเปิดมากเลย
ใช่ครับ
ใช่ จนร้อน
<laughs> จนร้อนใช่
<laughs> แดดดีแต่ว่าแบบนี้ถ่ายรูปสวยครับ
ใช่
แดดดี
มา
ใช่
เมื่อวานเมื่อวานฝนตก
ทะเลต้องแดดแดด โอ้เมื่อวานไม่ได้เลย
เมื่อวานไม่ได้เลยแสงไม่ดีเลยเนาะ
ใช่ เป็นการนั่งรถแบบใหม่
ถอยหลังลง
นั่งถอยหลัง
ถอยหลังลง
วิวโรงแรมเนี้ย สวย สวยมาก กำลังเดินไปห้องพัก เมื่อกี้ <laughs> ที่เขาพาหลงขึ้นไป แล้วก็หลงไม่เจอ แล้วก็ลงมาขับถอยหลัง งงไปหมด แต่ว่าตอนนี้ถึงแล้ว เดี๋ยวกำลังเดินขึ้นไปห้อง เราก็มาอยู่ที่ Scuba Station กันแล้ว ตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดสำหรับคนที่ต้องการจะทำกิจกรรม พวกดำน้ำพายเรือคายักเดินหาดอะไรเงี้ยก็คือให้มาติดต่อตรงนี้ แต่ว่าเพื่อนๆก็อาจจะต้องดูในเรื่องของน้ำทะเลนิดนึง เพราะว่าถ้าน้ำมันตื้นมากอ่ะพายเรือคายักก็อาจจะไม่ได้ แต่ว่าไม่เป็นไร มาอย่างน้อยได้ถ่ายรูปได้ทำกิจกรรม มันมีอย่างอื่นให้ทำอีกอะนอกจากอันเนี้ยก็สามารถที่จะทำได้ได้เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูติดต่อเขาก่อนดีกว่าว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง ที่เรามาเนี่ยคือเป็นแบบน้ำตื้น หินเยอะมาก
กูเนี่ยจะรอดไหม แก กล้องเป็นไงมั่ง
ก็น่าจะพังไปแล้ว
มันมันเป็นไงมันโอเคนะ
มันกอมันกอฟิล์มไม่ได้แล้วอ่ะ
มันนิ่งไปแล้ว
เออเพราะว่าเนี่ยมันเหลือหกมันเหลือหกลูก แต่ว่ามันกอแล้วมันถ่ายต่อไม่ได้แล้วอะน่าจะพัง
บาย
บาย
ก็วากิว โอวากิวโอเค
ว้าวจานใหญ่มาก จะกินหมดไหมนะ
ใหญ่มากเหมือนมีแตงโมด้วยนะครับ
อ่าสปาเกตตี้ อันนี้เรียกว่าสเต็ก
วากิว
สเต็กวากิว แล้วก็อันนี้คือเป็นน่าจะเป็น signature ของโรงแรม ชื่อว่านาคา นาคาขับ อ่า ก็คือมันจะเป็นแบบ
แซนด์วิชผัก
เป็นแซนด์วิชนั่นแหละ หืม เนื้อวากิวคือแบบโคตรแน่นอะ หรือเราหิววะ ด้วยแหละ คือทั้งสองอย่าง อืม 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 ใส่เนื้อเราชอบ สปาเกตตี้แซงคิวแล้ว เพราะว่าสปาเกตตี้อร่อย เนื้อก็อร่อย แต่ว่ามันเป็นเบอร์เกอร์ไง มันไม่ได้เป็นสเต็ก อืม เราทำกิจกรรมภูเก็ตของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเร่งที่จะไปขึ้นรถอยู่ เพราะว่าตอนนี้บ่ายสองห้าสิบ ห้าสิบเท่าไหร่
สิบแปด
ตอนนี้ตอนนี้ก็คือบ่ายสาม แต่ว่าเราจะต้องรถออกเนี่ยบ่ายสามสี่สิบ ใช้เวลาเดินทางอีกประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็ยังต้องไปเติมน้ำมัน แล้วก็นัดคืนรถอีก ยังไงก็ขอขอบคุณมากที่ทุกคนดูมาถึงตอนจบถึงยาวนานขนาดนี้ เพราะว่าคลิปอะมันน่าจะนานมากแน่ๆ Way to go O O O.